อากาศวันนี้ภาคใต้ยังไม่พ้นฝน หลายจังหวัดยังเจอฝนตกหนัก ขณะที่ภาคอื่นๆเริ่มมีแดดออกมากขึ้น ลมตะวันออกยังพัดปกคลุมทั่วไทย มาติดตามสภาพอากาศวันนี้กันค่ะ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่า ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อย เพราะลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทย ประเทศไทย และทะเลอันดามัน ประชาชนในภาคใต้ควรระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก และน้ำท่วมขังในระยะนี้ โดยเฉพาะระหว่างการเดินทางค่ะ ด้านคลื่นลมทะเล ทะเลอันดามัน และอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงกว่า สอง เมตร ชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในช่วงที่มีพายุฝน ส่วนพายุโซนร้อนเฟิงเฉินที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำของจีน และชายฝั่งเวียดนามตอนกลาง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ก่อนจะอ่อนกำลังลง โดยพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ ด้านสภาพอากาศแบบรายภาค ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากที่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN